ทุกท่าน แฮม
เราสองคนเลย
Guests of the unknown.
สองคนจริง
Cross.
สองคนจริงๆ
Sever!
ขึ้นไหมพี่พี่ลองเช็คหน่อยสิ
ขึ้นครับผม
เป็น พี่เป็น
พี่อยู่ทางฝั่งนู้น
ใช่ใช่ โอเคใช่ไหม อ่าเกมเป็นไงบ้างพี่ เช็คหน่อยเช็คหน่อย
มันจะมีความ delay ประมาณเกือบ ห้าวิ
อ๋อโอเคเป็นเรื่องปกติเพราะว่าผมมันไม่ใช่เน็ตเน็ตต่อตรงไง
เกมเกมขึ้นครับ
เกมปกติเนาะ
เข้า ปกติครับ
The moment at hand,
ผมเช็ค bitrate เกมก่อน
this very moment,
บางครั้งแบบว่า เรา stream เรา
is the best of our lives.
ก็อยากให้แบบว่า เห็นชัดๆอะไรอย่างงี้ เจ็ดร้อยยี่สิบรับไม่ได้เดี๋ยวต้องลงมาใหม่ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะผมต้อง stream พันแปดสิบเท่านั้น <laughs>